สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน พบกับช่องสลาคือเก่าพี่น้องจ้า ยามแดด แดด แดดอีหลีหลอตอนนี้ ไปส่งหนูน้อยไว้อยู่โรงเรียน บ่เห็นเจ๊ดำขึ้นไปกินข้าว นางไปไสวะ ติดผู้ชายบ่วะ <laughs> แล้วสินลงมาเอาควายกินน้ำพร้อม เจ๊ดำเฝ้าน้องงัว จะแม่นนางโชคดี จะแม่นนางหมานพี่น้องเอ้ย งัวได้ลูกอีกแล้ว ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ยังบ่ทันออก บ่ฮู้ว่ามื้อใด ไปโรงเรียนตอนแลง ไปส่งหม่องใดนี่ บ่อยากข้าวอยากน้ำบ่ ฮะ มาได้แต่เหิงแล้ว ออกแล้ว
ออกแต่เนาะ ออกแต่โต
โอ้ ลูกมันจะสิแล่น ใช่ อันนี้น้องมันนะ ก็เซิร์ขึ้นตัวแม่อีกนะ
สบายดีพี่น้อง เผาน้องงัวตัวเถิก
มาบ่เห็นนอนเห็นนาน
เอาลงมาผัด
ร้อยอันป้ามึงบ่อยากข้าวบ่วะ คือบ่เห็นขึ้นมากินข้าววะ
อันมาผูกไว้ผัด เงยหางกึ่งดึงกึ่งดึง ได้ก็ได้อยู่นะ หั้นได้
ใช่
ในขี้เหงื่อหั้นได้ จังได้เลียแล้วจังได้เอาลงมา
ไปชั่วโมงแล้ว
เออ ก็สิได้แล้ว
ปาดโธ่ มันคือสิเหิงแท้ มันบ่นอนบ่
แต่ตัวนี้ก็ยังเหิงอยู่
อีมุ บ่แม่น อีตู้นั่นรอดไปอีกแล้วมื้อหนึ่ง บาดนี้มันสิได้ลูก สิได้ลูกบ่ได้จักเทื่อ
จะไปเห็นทางใดเนาะของเพิ่น
เห็นแล้ว
อันนี้
เออ ลา สามคืน
มาผูกอยู่ในห่ม
ชินขึ้นไปว่า เฮ้ย ไปแม่ ป้าเผาน้องงัวว่าซั่น เมือเฮ็ดวัดมื้อเช้านี่บ่ได้เมือ เมือตอนแลงเอาว่าซั่น
เฮาน่ะบ่ได้เมือเฮ็ดวัดเฮ็ดวาพี่น้องเอ้ย เผางัว ย่านงัวไปได้น้องเหี่ย ตัวยังตัวนี้จักมื้อได้แหละบาดนี้
คนก็บ่หลายดอก บ่ขายอยู่ เป๊ะๆอยู่
หาคน
ได้ตัวเถิกบาดนี้ นี่ โอ้ย หันก็ออกมื้อวานมื้อซืนนี่ก็คืออุ้ยร่อนอยู่แท้ เนาะ บัดลูกอีมุมนะ ลูกงัวเฒ่าบ่
อันนี้ก็เฒ่าคือกัน
โอ้ย ออกมาแล้วกินนมเป็นแล้วเนาะ
เออ แย่แห้งก็ลุกหากินนมแล้ว
เอาไปอ่อยมันกินแล้ว
กินเลย
สินอนแล้วนอนได้
สงสัยผู้เจ้าผู้แหละสินอนก่อนงัว
<laughs> เจ๊ดำสิหลับก่อนงัวพี่น้องเอ้ย
หัวล่มก็วีวีเนาะ สงสัยผู้เจ้าผู้แหละสิหลับก่อนงัว
มันอ้วนอยู่นะ
แม่น่ะอยู่กำบ่ได้เนาะในลายมือยังเลือดในเลือด ขณะบ่ได้ไปได้นี่นะ คันไปยังว่ายามนี่นั่น หากินเครื่องหมกถั่ว ติดกรรม ยังอีนี่จักมือได้อีเอะเอะ
ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปแล้วพี่น้องยังบ่ได้นอกมันอยู่
เอะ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 อยู่อันนี้ก็ได้ พอสิได้พร้อมกันจังสิได้เผาเทื่อเดียว
บ่มันก็พู้นแหละงัวน้อยตัวนี้หัน จิกจักมื้อสองมื้อพู้นจ้ะ
พอดีแหละตัวนี้หั่นก็ได้ ตัวนี้ได้แล้วก็จังได้ปล่อย อันนี้งัวบ่ได้ลูกหรอกฟังได้ก็ห่วงแต่นำงัวอยู่
ไปจักโตไปสาม
ไปสาม มีสมาชิกเพิ่มสองแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวที่สามกำลังสิออก
ตัวที่สามกำลัง
ประมาณอีกสองสามมื้อเนาะ อีกสองสามมื้อคือสิได้ตัวนั้นก็ได้ ยังกินกันอยู่ในเฮือนผูกแขนน่ะ
ปลาเถอะ
ยังบ่ได้เลิกกันอยู่
เที่ยวคอขาดคือสิลาล่างแล้วเนาะ
ปุ๊เจ้าของซ่องแล่นมาแล้ว กำลังว่าก็ไปส่งไปโรงเรียน โรงเรียนบ่ได้ข่าวบ่ลอย ฮะ <laughs> อีลอยมาแต่โรงเรียนกับไผ ชื่อหยังหมู่น่ะ กับไผอีก เออเรามาส่งเขานั่นนี่บ่ นายครูบ่ได้มา นายครูบ่ได้มา
ครูเจ็บท้อง
ครูได้เจ็บท้อง
ครูดาว
ครูดาวเจ็บท้อง จะไปนี่ไปดู
สบายดีป่ะ
เจ้าบ่ถือน้ำลงมากิน มันแย่นบ่มาโรงเรียนมาร้อยกระเป๋าเมียนใส่ซะ
กระเป๋าเมียน ตู้ซักผ้า
เจ้าคือเห็นแม่
ฮะ
เจ้าคือเห็นแม่
ข่อยเห็นข่อยแนมมึง
แม่เบิ่งมาแล้วเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังบ่เห็นคน มาแต่โรงเรียนบ่เห็นแม่ของว่า
แม่อยากกินน้ำเฮียไป
ไปเอาไปน้ำปลาดำไปเดี๋ยวนะอยากกินน้ำเย็นเด้อเดี๋ยวนะกินในขวด เอาลงมากินพี่ ก็มาเผาน้องงัวนำปลาดำ
บักจูเนียร์อีเป๊ปซี่บักเผือก
พวกมาจังหน่อยจังหน่อยอย่างสิย่างลงประหลาดเอ้าอ่ะฝรั่ง ห่วยเรียกไปผัดขาเพื่ออย่าคือขาคนเด้อ <laughs> เฮ้ยเขาเรียกขึ้นไปว่าอยากเอ้าคือขาคนแท้เหรอ <laughs> <laughs> แล้วไปอีเผือกกับมันเอื่อย ป้าลงมาให้แม่กินน้ำเด้อ น้ำบ่เย็นแท้แน่ ในตุกนะเบิดบ่ เอาลงมาให้มันเซาเย็นยังกิน นั่งถาน้องงัวออกก่อนสิพี่น้องเอ้ย เอามาทางนี้ติฝรั่ง จูงมาทางนี้ติ พี่น้องเอ้ย อากาศก็ร้อนๆหนาวๆ เปลี่ยนน้ำจนบ่ทัน คนก็ได้ โอ้ย หน้าก็คือแหละแท้กล้องนี่ อย่าลืมนะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องน้องมินิก็อย่าลืม ฝากเบิ่งฝากชมนี่ ผู้ใดมาดังไฟนี่ ดังเฮ็ดหยังนี่ บุ้ย ดังไฟไว้ต้มน้องงัวแล้วพี่น้องมึงดู พื้นโดดหนึ่ง เจอกับเจ๊ดำ โอ้ย ฮ้อนตอนนี้ก็ได้ แต่สิบ่ได้เบิ่งดอกน้องงัวนี่ สิเบิ่งบรรยากาศก่อน
มีบ่น้ำบ่เย็นบ่
แดดตอนนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย
แดดจนเป็นไห้
ฮะ ยัง <laughs> แท้ อันอีร้อยมากับอันแม่น ข่าบ่ ใครอยู่มีผู้ใหญ่มานำ
มากับไผ
อันเขาเจ้าไปเผาหลานเขาเจ้าเด้
แม่ติ้งเลี้ยวเมื่อพอค้ามาแต่ได้ก็เล่นมาว่า
<laughs>
คือว่าอีเผือกก็มา
ข่อยว่าเบิ่งประดามันพังญาติน้องมาข่อยจังซี่ไปลัดเอาอีร้อยข่อยว่า
อีจูเนียร์ก็มา
พันเรียกขึ้นไปพาเล่นบะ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 มันหัว
บอกเป๊ปซี่ก็มา
ลูกข่อยแต่ว่าข่อยว่า
เห็นแต่ขามาหน่อยแล้วอ่ะสัน
อย่ากินหลายเลยลูก ลืมว่าสิเอายามาให้กิน
เอาได้ระยะนะ
ลงไป ชื่อเอาช้อน มันกินอันนั้นใครนี่ 5,000
ข่อยยังบ่หาพัน
แน่นห้องอื่นเลิกเมื่อได้สะ
กูจะท้อง
เลิกแต่อนุบาลนะ อิหยังคือ
เอ้ย แบบ
ยังบ่ออกอยู่พี่น้องเอ้ยเรื่องสิบ่ได้กินนี่แหละอันนี้ก็สิมื้อเผาน้องควายอยู่เฮือน สิ้นปล่อยควายเขาอันป่าอยู่ บ่ได้ออกมาทางนี้เนาะ
มันก็บ่ลงเลยว่ามันยังแดด เพิ่นว่ามันลงถุงมันแดดมันก็บ่ได้ลงนะ
มากับเมื่อยเข้ามา